ชื่อแอมมี่นะคะ อายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ ตอนนี้ทำอาชีพ Pretty เอ็ม ซี อยู่ค่ะ มีแบบทำให้เราไม่มั่นใจแบบไปแข่งกับคนอื่นเนี่ยเขาแบบมีงานน้อย เขามีหน้าอกอะนะเขาก็จะมีงานเยอะเพิ่มขึ้นนะคะ จริงๆแล้วคุณหมอก็อยากทำให้เราแค่ สี่ร้อยยี่สิบ นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้แบบไม่ใหญ่มากเกินไป แต่ว่าก็เลยใหญ่สุด สี่ร้อยห้าสิบ หนูเลยอยากได้ใหญ่สุดเลยอะไรเงี้ย คุณหมอก็บอกไม่เป็นไร มันก็ไม่ได้ใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เข้ากับรูปทรงเราได้ ความประทับใจของคุณหมอต้อยนะคะ ตอน ตอนแรกๆเลยตั้งแต่หนูเข้ามาปรึกษานะคะ คุณหมอให้คำปรึกษามาเยอะเลยทีเดียวนะคะ ทำให้เราแบบว่าทำให้เรารู้เกี่ยวกับเรื่องศัลยกรรมหน้าอกเพิ่มขึ้น ไม่ ไม่มี เอ่อ ไม่ต้องกลัวอะไรมากมาย คือพี่ๆพนักงานพี่พยาบาลทุกๆคนเลยนะคะ ที่คอยดูแลหนูมาตลอดเลย ตั้งแต่เข้ามาปรึกษาเข้ามาผ่าตัด แล้วก็ หลังจากผ่าตัดเสร็จจนถึงหนึ่งเดือนนี้ก็ยังดูแลแบบว่าถามไถ่ถึงอาการอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบดูแลดีมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ